างมา การในการร่วมกันขันครั้งนี้ดูแล รับผิดชอบในเรื่องของอยู่ในสถานที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว มีสนามบินไม่ใช่มีสนามบินอย่างเดียวนะครับว่าแผนด้วยนะครับ
ค่ะ
แหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามกระบี่อยู่ตรงกลางนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เรื่องของความสะดวกทำหน้าที่ของท่านเนี่ยให้ดีที่สุด
กระบี่ office he said กระบี่ it's ready ต้องถามฝ่ายสำนักนายก
สมาคมโรงแรมนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอเจอเรเที่ยวนี้เนี่ยจะมีความเรียกว่าเองเนี่ยไม่เอ่อเซอร์ไพรส์นักท่องเที่ยวเนี่ยจะ เอ่อจับจุดอย่างนะฮะว่าของยังไงก็ตามนะครับ ในเมื่อมา
จนบุรีเอ่อครั้งนั้นเนี่ยต่างเที่ยวต่างชาติมากขึ้นเนี่ยคราวนี้เนี่ยเขาคิดว่านักเนี่ยก็คือว่าประสบความสำเร็จทีเดียวนะคะซึ่งว่า
Uh, this uh, type of event twice. Uh, they have uh, ever been competing on
มาราธอนไม่เหมือนอะไรนะเขาจะไม่พอนักกีฬาเท่านั้น adventure กับพี่ๆ
uh, division, so people can compete.
ที่ท่านไปไม่ใช่ทะเลกระบี่ เหมือนกับเจ้า
อ่าโดย
Angel จริงๆ Angel จริงๆหันไป <laughs>
จะจะมีทั้งหมดประมาณจะมีทั้งหมดสี่ท่านค่ะแล้วก็มีแหวน
อ
เราเจอกันแน่นอืนที่คนแล้วจะมีปูนิ่มอีกคนหนึ่งด้วย
ม อ๋อเป็นสองทีแอบอุ๊บไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวเรา
ใช่ค่ะ
ถามตัวเองว่าอย่างที่ผมเคยบอกทุกครั้งว่า หรือจะแข่งกับทั้งหมด น่าจะเป็น <laughs> อีวาน
ใช่ไหมลงในนามโคลัมเบียป่ะคะ
ถูกต้อง
สงสัยได้ถ้วยอีกแหละนะคะแต่ว่าเป็นกำลังใจให้พี่ใหประวัติศาสตร์เลยนะคะกับผู้ใหญ่ทุกท่านนี้ต้องบอกเลยว่าเกิดไม่ได้ต้องขอขอบคุณนะคะ